สวัสดีครับ แบ่งปันพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ คลิปนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ พระเครื่องสมุทรสงครามนะครับนี่เป็นเหรียญครึ่งองค์ขอบเกลียวเชือกนะครับ ออกปี 2534 นะครับลาภผลพูนทวีนะครับนี่แท้ทันหลวงพ่อนะครับหน้าตรงครึ่งองค์แล้วเป็นรุ่นที่แกะพิมพ์หลวงพ่อได้สวยงามนะครับ องค์นี้จะเนื้อทองแดงรมดำนะครับ หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญเผื่อใครสนใจนะครับ สภาพดีนะครับ พิมพ์หลวงพ่อนี่คมชัดไม่สึกนะครับนี่ด้านหน้านะครับดูใบหน้าหลวงพ่อในตาเมตตาเส้นหน้าผากเส้นเกศาติดชัดนะครับ หลวงพ่อหยอดใครสนใจนะ ผมแบ่ง 200 บาทรวมส่งนะครับ หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะ ราคาเบาๆเลยนะครับ แบ่งแค่ 200 นะครับนี่ด้านหลังก็จะมียันแล้วก็ลาภผลพูนทวีนะครับ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับ วัดแก้วเจริญสมุทรสงครามนะครับ ระบุปีพศชัดเจนนะครับ 2534 อายุพระ 34 ปีพอดีนะครับ สภาพดีสภาพสวยนะครับ แบ่งแค่ 200 นะครับ ราคารวมส่งนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ แล้วก็มีพระเครื่องฉะเชิงเทรานะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสุทธาวัดหนองปลือนะครับ ปี 2517 เนื้อทองแดงรมดำนะครับนี่ องค์นี้แบ่งแค่ 170 นะครับ 170 บาทรวมส่งนะครับ ก็เป็นพิมพ์หน้าตรงครึ่งองค์หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อสุทธานะครับ เกจิดังเมืองฉะเชิงเทรานะครับนี่ เอา 170 นะครับ ปี 17 อายุพระ 51 ปีพอดีนะครับ ครบรอบอายุ 64 ปีของหลวงพ่อนะครับ น่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นนี้ นะครับนี่อักขระยันต์คมชัดนะครับ แบ่งแค่ 170 รวมส่งนะครับ องค์ตามในคลิปเลย ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ แล้วก็มี องค์นี้นะครับ สายอยุธยานะครับ หลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราชนะครับ เป็นเหรียญหันข้างในใบโพนะครับ ออกปี 2520 เนื้อทองแดงนิกเกิลกะไหลทองนะครับ ทันหลวงพ่อนะครับ งานสมโภชพระอารามหลวงนะครับ วัดกษัตราธิราช ปี 20 นะครับ องค์นี้แบ่งเบาๆนะครับ แบ่งแค่ 200 นะครับนี่ลักษณะเหมือนเหรียญทรงเต่าแบบนี้นะครับ ด้านหน้านี่เป็นพิมพ์หลวงพ่อหันข้างนะครับ หันข้างในใบโพนะครับ เป็นนิกเกิลกระไหลทองแท้ทันหลวงพ่อนะครับ หลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราชนะครับ แบ่งแค่ 200 นะครับ สะท้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่ 200 บาทรวมส่งนะครับ ด้านหลังก็เป็นตรา งานสมโภชนะครับ ที่ระลึกงานสมโภชพระอารามหลวงวัดกษัตราธิราชนะครับ นี่ 5-7 สิงหาคม 20 นะครับ สภาพดีนะครับ 200 บาทรวมส่งนะครับ สายเหนียวอยุธยาหลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราชนะครับ แล้วก็ มีสายเหนือนะครับสายลำปางนะครับเหรียญครูบาขัตติยวงศานะครับนี่วัดพระบาทลำปางนะครับนี่ เป็นเหรียญลอยพระพุทธบาทนะครับ น่าจะปี1กว่านะไม่มีปีพ.ศ.กำกับนะครับปี20บวกลบได้นะครับครูบาขัตติยวงศาผมแบ่ง170นะครับ170 บาทรวมส่งนะครับด้านหน้าเป็นพิมพ์หน้าตรงครึ่งองค์นะครับสายลำปางนะครับนี่เราดูรอยแกะพิมพ์นะครับใบหน้าหลวงพ่อคมชัด ข้างบนระบุอดีตเจ้าอาวาส วัดพระบาทนะครับ นี่เนื้อทองแดงนะครับครูบาขัตติยวงศา170นะครับด้านหลังเป็นรอยพระบาท นะครับเราดูรอยพระบาทคมชัดเลย นะครับแบ่งแค่170รวมส่งนะครับสายลำปางนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ แล้วก็มีร5นะครับรัชกาลที่5นะครับ ของหลวงพ่อวรานะครับวัดโพธิ์ทองปี37นะครับร5นี้200นะครับเพราะว่าเป็นของหลวงพ่อวรานะครับนี่ เนื้อทองแดงนะครับรัชกาลที่5ปี37นะครับแบ่ง200 บาทรวมส่งนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับผมองค์ตามในคลิปเลยนะครับแล้วก็มีพระผงหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนะครับ เนื้อดำ นี่องค์นี้200นะครับ200 บาทนะครับสายสุพรรณนะครับ ใครสนใจองค์ไหนก็ inbox ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวทยอยลงพระแบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ